มีอะไรแปลกๆ และอันตรายมาอีกแล้วนะครับ ทุกท่านครับ อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ ล่าสุดครับ มีพี่ๆช่างแต่งหน้าในงานประกวดต่างๆ บางคนนะครับ เอายาทาเล็บมาทาฟันให้กับผู้เข้าประกวด เพื่อทำให้ฟันนั้นดูขาวสวยวิ้งทันใจนะครับ เวลายิ้มในตอนกลางคืน เห็นฟันขาวสวยทีเดียวละครับ นั่นอันตรายมากเลยนะครับ เพราะยาทาเล็บมีสารอันตรายหลายตัวครับ และมีสารก่อมะเร็งด้วย ห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาดนะครับ ทางคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ออกมาให้ข้อมูลครับว่า ในยาทาเล็บมีส่วนประกอบของสารที่ก่อให้เกิดฟิล์ม สารที่ยืดหยุ่นได้ สารทำตัวละลาย และสารต้านการเกิดฟอง เป็นสารเคมีสำหรับใช้ภายนอกร่างกายนะครับ และยาทาเล็บที่ไม่มีฉลากภาษาไทยระบุไว้สำหรับผู้ผลิตนะครับ อาจจะมีส่วนผสมที่อันตรายต่อร่างกาย เช่น ไดบิวทิลทาเลต หรืออาจจะเป็นสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ปัจจุบันห้ามใช้ในเครื่องสำอางแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็ง สารก่อการกลายพันธุ์ และสารที่มีพิษต่อระบบสืบพันธุ์นะครับ ถ้านำยาทาเล็บสีขาวมาทาฟันเพื่อให้กลางคืนนั้นดูฟันขาวสวยงาม สารเคมีจะถูกดูดซึมเข้าทางเยื่อบุปากทันทีนะครับ ยาทาเล็บก็ควรเอาไว้ทาเล็บนะครับ อย่าเอามาทาฟัน และควรเลือกยาทาเล็บที่บ่งบอกมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ และหากผู้บริโภคมีข้อสงสัยเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ หรือพบเห็นผลิตภัณฑ์ที่สงสัยว่าผิดกฎหมาย ก็สามารถแจ้งร้องเรียนสายด่วนอย.ได้ที่ 1556 นะครับ ฟันนะครับ ไม่ใช่เล็บ อย่าเอายาทาเล็บมาทาฟันเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากครับ